มีคนฝากคำถามมาในคอมเมนต์ว่าไม่รู้ความหมายของคำว่า任何อีกทั้งวิธีการใช้ของคำนี้หงหล่าวซือเห็นว่าคำว่า任何เป็นคำที่ใช้ในภาษาจีนระดับ Advanced หาฟังคำอธิบายได้ยาก ดังนั้นจึงทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยาทาน ท่านใดที่ศึกษาภาษาจีนอยู่ อย่าลืมที่จะเซฟหรือแชร์ไว้ เพื่อเอาไว้ทบทวนความรู้ จะได้เข้าใจและใช้ได้อย่างถูกต้องครับ คำว่า任何แปลว่าไม่ว่าจุดๆๆก็ตาม ไม่ว่าจุดๆๆใดๆ หรือบางครั้งจะแปลสั้นๆด้วยคำว่า ไม่ว่า หรือใดๆ ก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ว่าใช้คำไหนแปลแล้วจะได้คำแปลภาษาไทยที่ออกมาสละสลวยได้ใจความที่สุดครับ任何จะวางอยู่ข้างหน้าของคำนามเพื่อขยายคำนามคำนั้น ปกติแล้วคำนามในภาษาจีนมักที่จะประกอบด้วย 2 ตัวอักษร แต่ก็จะมีคำนามบางคำประกอบด้วย 1 ตัวอักษรหรือพยางค์เดียว และในบรรดาคำนามเหล่านี้ มีเพียงแค่อักษร 2 ตัวหรือ 2 คำเท่านั้นที่สามารถเอาไปใช้กับ任何ได้ นั่นก็คือคำว่าเหรินที่แปลว่าคนคำว่าชื่อที่แปลว่าเรื่อง เหตุการณ์ เรื่องราว กลายเป็น任何人ซึ่งแปลว่าไม่ว่าใครก็ตาม กลายเป็น任何事ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามครับ การใช้ของคำว่า任何ยังมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือข้างหลังมักที่จะตามด้วยคำว่าเหย่หรือโต จะใช้เหย่หรือโตอยู่ที่ใช้คำไหนแล้ว จะสามารถสื่อความหมายของประโยคออกมาได้ดีที่สุดครับ เรามาดูประโยคตัวอย่างของ任何人ซึ่งแปลว่าไม่ว่าใครก็ตามครับ เช่น ไม่ว่าคำบอกกล่าวตักเตือนของใครก็ตาม เขาล้วนแต่ไม่ฟังทั้งนั้น任何人的劝告他都不听劝告แปลว่าการบอกกล่าวตักเตือน หรือคำบอกกล่าวตักเตือนครับ มาดูตัวอย่างของ任何事ซึ่งแปลว่า ไม่ว่าเรื่องใด ๆ ไม่ว่าเรื่องอะไร ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ก่อนที่จะได้ลงมือทำจงอย่าปฏิเสธตัวเองก่อนเด็ดขาด任何事在没做之前千万不要先否定自己否定自己แปลว่าปฏิเสธความสามารถของตัวเอง บอกตัวเองว่าทำไม่ได้หรอกเป็นต้น ไปดูการใช้ของ任何กับคำนามที่ประกอบด้วย 2 ตัวอักษร เช่นคำว่ากัวเจียประเทศเจียชื่ออธิบายคำอธิบาย ไม่ว่าประเทศใด ๆ ก็ตาม ล้วนแต่มีศิลปะวัฒนธรรมเป็นของตัวเองทั้งนั้น任何国家都有自己的文化艺术文化แปลว่าวัฒนธรรม艺术แปลว่าศิลปะครับ ไปดูตัวอย่างสุดท้ายครับ ไม่ว่าคำอธิบายใด ๆ ก็ไม่สามารถคลี่คลายข้อกังขาของเขาได้任何解释都化解不了他的疑团化解แปลว่าคลี่คลาย疑团ก็คือข้อกังขา ข้อสงสัยครับ อย่าลืมกดหัวใจกด follow หงหล่าวซือ และก็เซฟวิดีโอนี้ไว้เพื่อทบทวนและก็แชร์ออกไปครับ